สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่ถอนเข้า True Money Wallet ได้ แล้วก็เป็นแอปที่จ่ายจริง ใครที่อยากจะหาเงินฟรีจากการเล่นเกม สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนการสมัครของแอปนี้ไม่ยาก แอปนี้มีชื่อว่า Color Lab Color Lab พอเรากดที่ลิงก์เดี๋ยวเขาจะพาไปที่ Play Store แล้วก็เราทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ดาวน์โหลดแอปกดติดตั้งให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาจะให้เราทำการล็อกอิน ในการล็อกอินของ Color Lab ล็อกอินได้โดยบัญชี Facebook หรือไม่ก็ Google นี่นะคะ พอเรากดล็อกอินเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เราเลย ซึ่งเมนูต่างๆของ Color Lab นี้ไม่เยอะ เมนูของเขาไม่เยอะ แต่ว่ามันเป็นเมนูที่มีความจำเป็นในระดับหนึ่ง ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นเพชร เพชรก็จะเกี่ยวกับการสะสมเพชร แล้วเขาก็จะมีให้ถอนเงินได้เหมือนกัน เนี่ย อันนี้คือการถอนเงินจากเพชรจะเป็นแบบนี้ แล้วก็การถอนเงินเข้า True Money Wallet อันเนี้ยถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็หัวใจ หัวใจตรงนี้จะใช้ในการเล่นเกม ส่วนรหัสคำเชิญตรงนี้ถ้าเรากดที่ลิงก์เขาจะขึ้นเองอัตโนมัติ ส่วนเกี่ยวกับ VIP หรือแม้แต่กิจกรรมการจัดคะแนนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมการร่วมสนุกของเขาก็เข้าไปแข่งขันกับเพื่อนๆ แล้วถ้าเราติดอันดับเราก็จะได้รับคะแนนตามนี้นะคะ ส่วนเมนูด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเมนูหลักๆที่เราน่าจะใช้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเพื่อน ภารกิจประจำวัน แล้วก็การจัดอันดับ นี่จะอยู่ตรงนี้ ส่วนการเล่นเกม Color Lab ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Color ก็คือสี มันเป็นการแยกสี วิธีการแยกสีง่ายๆ ก็คือให้เรากดอันที่เราอยากจะแยกขออภัย อันนี้สมมตินะ เรากดอันนี้เราก็จิ้มเข้าไป เราอยากจะให้มันไปอยู่ในช่องไหน เราก็กดที่อันนั้น อีกอันนึง นี่ อันนี้ อันนึง มาข้างล่าง อุ้ย ไม่ใช่ นี่ พอผ่านด่านเราก็กดรับ แค่นี้เองค่ะ วิธีการเล่นเกมไม่ยาก เล่นได้ เล่นได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 นี่ค่ะ เล่นให้ดูอีกรอบนึง นี่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ได้แล้วนี่ ประมาณนี้ อ๋อ อันนี้มันต้องให้ดูโฆษณา เล่นได้ประมาณ 5-6 ด่านนะ เขาก็ให้เราดูโฆษณา อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน การเล่นเกมก็จะประมาณนี้นะคะ ลองเล่นดูได้ ใครที่อยากเล่นเกม ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบการเล่นเกมแบบนี้ก็สามารถ เล่นแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนการถอนเงิน เดี๋ยวขอสะสมยอดให้ถึงยอดถอนก่อน เดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะ